สวัสดีครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกับคุณผู้ติดตามเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งมีผมรัตพลอ่อนสนิท
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ร่วมกันดำเนินรายการนะครับวันนี้ข่าวเพียบเลยนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับเมียนมานะครับจาก UN แล้วก็เรื่องงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ใกล้คลอดแล้วนะครับเศรษฐกิจจีนเติบโตเท่าใดเรามีรายงานเรื่องนี้พร้อมด้วยการเพิ่มงบกลาโหมของรัฐบาลปักกิ่ง อัปเดตอาการไทเกอร์วูดส์นะครับว่าความทรงจำเป็นอย่างไรหลังเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับทริปประวัติศาสตร์ของโป๊ปฟรานซิสท่านเสด็จไปที่ไหนอย่าลืมติดตามครับและช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับมีเรื่องราวของน้องหมาน้องแมวนะครับว่าน้ำหนักตัววัดแล้วเป็นอย่างไรในช่วงโควิด -19 อย่าลืมติดตามกันวันนี้นะครับ เริ่มข่าวแรกนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเมียนมานะครับโดยเป็นเรื่องมาจาก UN นะครับผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติได้เรียกร้องในวันศุกร์นะครับให้คณะมนตรีความมั่นคงของ UN ได้หารือแล้วก็มีมาตรการเร่งด่วนในการนำประชาธิปไตยกลับมา สู่เมียนมานะครับและบอกด้วยนะครับว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นผู้ประท้วงอย่างสันตินั้นน่าจะอยู่ประมาณ50รายนะครับ โดยคนเหล่านี้ถูกการปราบปรามโดยกองทัพเมียนมานะครับเขาบอกว่าผู้ที่ใช้ความรุนแรงต่อเมียนมานั้นมีคลิปด้วยนะครับว่าทหารได้ ส่งนักแม่นปืนนะครับเล็งไปที่ประชาชนแล้วก็มีคลิปว่าประชาชนถูกยิงโดยทหารอย่างชนิดที่ว่ากราดยิงเลยทีเดียวนะครับ สำนักข่าว AP ได้เอกสารของผู้แทนพิเศษของ UN รายนี้นะครับชื่อคริสติน เทรเนอร์โดยเธอได้บอกในเอกสารนะครับได้เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินั้นดำเนินการอย่างแข็งขันนะที่จะกดดัน ให้มีการยุติการใช้ความรุนแรงแล้วก็ฟื้นฟู สถาบันทางประชาธิปไตยในเมียนมานะครับ เจ้าหน้าที่ผู้นี้กล่าวด้วยนะครับว่าการประท้วงนี้มีผู้เสียชีวิตจากกระสุนจริงนะครับณวันที่2มีนาคมนะครับคริสติน เทรเนอร์ได้กล่าวนะครับว่ามีผู้ถูกจับตัวประมาณ 1,000 คนในเมียนมานะครับแล้วก็ทางการก็ได้มุ่งเป้าเพิ่มมากขึ้นกับนักข่าวอีกด้วยนะครับมีรายงานของ VOA ว่าผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของ Voice of America ภาคภาษาพม่านั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยกระสุนยางนะครับ มาอีกข่าวหนึ่งที่สหรัฐนะครับเป็นเรื่องราวของ งบประมาณมูลค่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ที่หลายคนติดตามมานานนะครับ AP รายงานเมื่อวันศุกร์นะครับว่าวุฒิสมาชิกสหรัฐจากทั้งเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันได้เจรจากันนะแล้วก็คาดว่าจะมีการผ่าน ร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว จากวุฒิสภาในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับการต่อรองเกิดขึ้นในเรื่องของเงินสนับสนุนผู้ที่ตกงานนะครับเป็นเงินช่วยเหลือซึ่งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายเดโมแครต ที่เสนอในร่างบอกว่า ให้เพิ่มสัปดาห์ละ400ดอลลาร์นะฮะแต่ว่าฝ่ายริพับลิกันก็แย้งกลับมานะฮะท้ายสุดนะฮะประนีประนอมกันได้ที่ให้เหลือ300ดอลลาร์แต่ว่าจะมีการยืดการมอบเงินช่วยเหลือต่อไปอีก1เดือนคือยาวกว่าปกติแต่เงินได้น้อยลงนะฮะโดยจะยืดไปถึงเดือนกันยายนแล้วก็มีอีกมาตรการหนึ่งคือช่วยลดการเสียภาษีของผู้ตกงานด้วยนะครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการ ขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำอันนี้จะต้องดูนะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยโผจะออกมาเช่นใดนะครับ มีผู้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าฝ่ายริพับลิกันนั้นโจมตีกฎหมายฉบับนี้ว่าใช้งบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมากเกินไปนะแต่ว่าเดโมแครตก็บอกนะครับว่า จะต้องทำให้งบนั้นสมน้ำสมเนื้อกับวิกฤตที่รุนแรงที่ทำให้คน 10 ล้านตำแหน่งนั้นว่างงานนะครับและก็ยังมีคนจำนวนมากนั้นดิ้นรนเพื่อหาเงินเลี้ยงปากท้องแล้วก็ครอบครัวอีกจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนนะครับ ผลสำรวจจาก AP แล้วก็Center for Public Affairs Research ระบุนะครับว่าชาวอเมริกัน70%นั้นสนับสนุนให้ประธานาธิบดีไบเดนนั้นช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโคโรนาไวรัสซึ่งในจำนวนนี้นั้นรวมถึงผู้สนับสนุน Republican ถึง 44% ด้วยนะครับเอาละครับจากสหรัฐนะครับไปกันที่จีนเพราะว่ามีการประชุมนะฮะสภานิติบัญญัติแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีการพูดถึงตัวเลข GDP ด้วยใช่ไหมคุณนพรัตน์
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ตามเวลาในจีนด้วยกันก็มีการเปิดการประชุมประจำปีสภาประชาชนแห่งชาติจีน ซึ่งปกตินะครับในทุกปีเนี่ยจะเป็นการจัด 2 สัปดาห์ แต่ว่าเนื่องจากอยู่ในภาวะวิกฤตโควิด ทางการจีนจัดแค่ 1 วัน และในพิธีเปิดนายกรัฐมนตรีหลีเค่อเฉียงก็ออกมาให้สุนทรพจน์ ซึ่งมีนัยยะสำคัญหลายประเด็นนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ที่ทางนายกรัฐมนตรีหลีบอกว่าอยากจะให้จีนเนี่ยเติบโตไม่น้อยกว่า 6% ในปีนี้ หลังจากที่ปีที่แล้วขยายตัวไป 2.3% ซึ่งตัวเลข 6% กว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยทางนักวิเคราะห์มองว่าจริงๆแล้วน่าจะได้สูงกว่านี้ เขาคาดว่านายกรัฐมนตรีหลีน่าจะพูดว่า 7-8% ต่อ 6% ยังไงก็ถือว่ายังเยอะกว่าประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจสำคัญใหญ่ๆเช่นสหรัฐยุโรปหรือว่าจีนหรือว่าที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ยังมีปัญหาการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างที่คุณรัฐพลเพิ่งเล่าที่สหรัฐเองก็เป็นอยู่แต่ว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ทางจีนมองว่าน่าจะทำได้แล้วก็มีคนมองว่าการพูดเรื่องเศรษฐกิจเติบโตเท่านี้เนี่ยไม่พูดเรื่องอื่นมากเหมือนกับพยายามจะ ส่งสัญญาณว่ามีการเปลี่ยนเบนเป้าหมายทางเศรษฐกิจโลกจากที่ก่อนหน้านี้มองว่าจะพยายามผลักดันให้จีนเองเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจโทรคมนาคมอุตสาหกรรมรถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าแล้วก็การพัฒนาในเทคโนโลยีอื่นๆที่สามารถทำเงินได้เยอะมา ทำเรื่องเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจแทนโดยการพึ่งพา ธุรกิจในประเทศเป็นหลัก เนื่องจากว่ามีความตึงเครียดทางความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจเช่นสหรัฐหรือยุโรปต่อเนื่องมาตลอดมีเรื่องนึงน่าสนใจคือทางนายกรัฐมนตรีหลีบอกว่ารัฐบาลจีนจะเดินหน้าควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนเป็นการต่อยอดหรือตอกย้ำจากคำพูดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ให้ไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับว่าทางจีนตั้งเป้าจะเป็นประเทศ carbon neutral หรือไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก สู่ชั้นบรรยากาศเพิ่มจากการดำเนินธุรกิจหรือบริการต่างๆภายในปี 2060 แต่ว่าไม่มีการพูดถึงว่าจะทำอย่างไรเพราะเกรงว่าอาจจะไปชะลอการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับฮ่องกงมีรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติหวังเจินบอกครับว่าทาง รัฐบาลจีนนะฮะจะมีการ ให้บทบาทของสมาชิกคณะกรรมการเลือกตั้งฮ่องกง ที่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนจากภาคธุรกิจแล้วก็บุคคลที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลกรุงปักกิ่งให้มีบทบาทมากขึ้นเป็นการมองว่าแสดงว่าจะมีการผลักดันให้มีการควบคุมการบริหารงานในฮ่องกงหนักขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวมาบอกแล้วว่าหลายคนกลัวว่าทางจีนเนี่ยจะมีการปิดกั้นเสียงจากฝ่ายค้านในสภาฮ่องกงทางนายกรัฐมนตรีหลีบอกว่า สิ่งที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งต้องการก็คือ จะปกป้องความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงเป็นหลักนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของงบกลาโหมของจีนมีการประกาศว่าเพิ่มงบปีนี้จากปีก่อนหน้า 6.8% ตัวเลขที่ออกมาก็ประมาณ 210,000 ล้านดอลลาร์นะครับ หมดก็ภายในเดือน สิ้นปีนี้ประมาณเดือนกันยายนนะฮะเป็นการขึ้นจากประมาณ 180,000 ล้านของปีก่อนหน้าจริงๆแล้วการขึ้นมาครั้งนี้ถือเป็นการขึ้นซึ่งไม่เยอะมากเพราะว่านักวิเคราะห์บอกว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาตัวเลขการขึ้นของงบกลาโหมค่อยๆลดลงจากเมื่อก่อนขึ้นปีละ2หลักตอนนี้ก็เหลืออยู่หลักเดียวเพราะว่าศักยภาพทางทหารของจีนถือว่าแข็งแกร่งมากอยู่อันดับงบกลาโหมนี่ถือว่ามากอันดับ2ของโลกความแข็งแกร่งเยอะมากซึ่งที่ตั้งสั่งสมกำลังเนี่ยก็มองว่าเป็นการ จะ ให้ตัวเองสามารถขู่ว่าจะเข้าไปควบคุมไต้หวันได้เป็นหลักแล้วก็ช่วงหลังก็มีเรื่องของการจะไปสร้างอิทธิพลในน่านน้ำต่างๆเช่นทะเลจีนใต้หรือแม้กระทั่งบางส่วนของมหาสมุทร อินเดียหรือว่ามหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันตกด้วยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูเพราะว่าทางอเมริกาเองก็ถึงจะเป็นอันดับหนึ่งอยู่ก็ต้องคอยจับตาดูว่าจีนจะขยายกำลังไปยังไงเพราะสหรัฐมองว่าจีนไม่ค่อยเปิดเผยรายละเอียดเรื่องการให้เงินกองทัพมากนะก็ต้องจับตาดูครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจีนนะครับ นี่ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับที่คนที่ติดตามวงการกอล์ฟนั้นตกใจกับข่าวที่ไทเกอร์วูดส์นั้นประสบอุบัติเหตุรถ พลิกคว่ำนะครับที่แคลิฟอร์เนียล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับคุณนิติการ
ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการกีฬากันมากนะคะ แต่ว่าการสืบสวนสำหรับคดีนี้ก็ยังดำเนินต่อไป ซึ่งล่าสุดค่ะทางการลอสแอนเจลิสก็เร่งค้นหาหลักฐานซึ่งมาจากกล่องดำนะคะ ในรถอเนกประสงค์ของไทเกอร์วูดส์ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถคว่ำไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากพบว่านักกอล์ฟรายนี้ไม่สามารถให้ข้อมูลซึ่งเกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน เรื่องนี้เป็นรายงานของ CBS และ CNN นะคะ รายงานตรงกันว่า ทางการเนี่ยยังไม่ให้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ จากอุบัติเหตุดังกล่าว แล้วก็ออกหมายค้นค่ะ เพื่อไปดึงข้อมูลหลักฐานจากกล่องดำของรถยนต์อเนกประสงค์ Genesis นะคะ จากของนักกอล์ฟวัย 45 ปีรายนี้ ซึ่งตกลงไปบริเวณไหล่เขาใกล้กับนครลอสแองเจลิสนะคะ การหาหลักฐานจากกล่องดำของรถยนต์คืออะไร อันนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ใช้ในการสืบสวนคดีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ แต่ว่าจะเป็นการบันทึกการใช้เบรก รวมถึงคันเร่งของคนขับรถที่ใช้รถคันนั้นในช่วงที่เกิดเหตุ รวมถึงหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องที่จะนำไปสู่การไขคดีที่เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุในครั้งนั้นด้วย ทีนี้การที่ทางทีมสืบสวนเข้าไปค้นหากล่องดำเนี่ย ตอนแรกเลยทีมสืบสวนบอกว่าจะปิดคดีว่าเหตุการณ์รถคว่ำครั้งนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุล้วนๆนะคะ จากการที่ไม่พบหลักฐานว่าเขาอยู่ในอาการมึนเมาหรือว่ามีการใช้สารเสพติดหรือไม่ในช่วงเวลาเกิดเหตุขณะที่ยังไม่มีผลเลือดออกมาด้วยนะคะ ก่อนที่จะกลับมาสืบสวนอีกรอบนึงในวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อสรุปของอุบัติเหตุครั้งนี้ได้ จากการไปสอบถามไทเกอร์วูดส์เบื้องต้นหลังจากเขามีอาการดีขึ้นเนี่ยปรากฏว่านักกอล์ฟรายนี้ค่ะบอกไปว่าไม่ทราบ แล้วก็ไม่มีความทรงจำอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุครั้งนั้นในเช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์เลยนะคะ นอกจากนี้ยังบอกว่าจำไม่ได้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทั้งในช่วงเวลาก่อนแล้วก็ช่วงเวลาหลังเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปประวัติของเขาเนี่ยก็มีเรื่องราวที่ไม่สู้ดีเกี่ยวกับการขับขี่อยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็เคยถูกจับที่ฟลอริดาเมื่อปี 2017 ขณะนอนหลับอยู่ในรถยนต์แล้วก็ไปตรวจพบสารบางอย่างในกระแสเลือดของเขา และยังเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ฟลอริดามาแล้วเมื่อปี 2009 นะคะ แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งล่าสุดนี้ถือว่าร้ายแรงมาก แล้วก็หลายคนก็จับตาเพราะว่าไทเกอร์วูดส์กำลัง comeback มาแล้วมาเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ หลายคนก็จับตากันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการครับ ช่วงข่าววันนี้มีข่าวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับพระองค์ก็ได้เริ่มทริปประวัติศาสตร์นะครับโดย เริ่มกำหนดการเสด็จเยือนอิรักครับ โดยเป็น ประมุขของศาสนจักรนิกายโรมันคาทอลิกคนแรกนะครับที่เสด็จเยือนสถานที่กำเนิดของอับราฮัมซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทั้งศาสนาคริสต์ยิวแล้วก็ศาสนาอิสลามนะครับการเยือนอิรักครั้งนี้นั้นเป็นครั้งแรกของโป๊ปฟรานซิสด้วยนับตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 นะฮะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับว่า บุคคลใน ที่เกี่ยวข้องกับเป็นนครวาติกันก็คือทูตของวาติกันที่ประจำอิรักนะครับอาร์คบิชอปมิจาเลสโคบา ถูกตรวจพบว่าติดโคโรนาไวรัสตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการกักตัวนะครับ เที่ยวบินของโป๊ปฟรานซิสนั้นทุกคนที่บินมาด้วยนั้น จะต้องฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 มาก่อนนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปพระองค์ทรงตั้งใจที่จะเดินทางมาที่อิรักตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ก็เพราะว่าเกิดเหตุโคโรนาไวรัสทริปดังกล่าวก็จึงถูกเลื่อนไปนั่นเองนะครับ กำหนดการสำคัญนะครับของโป๊ปฟรานซิสก็คือจะไปเยือนเมืองนาจาฟนะครับเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะเข้าพบกับผู้นำศาสนาอิสลามคนสำคัญนะครับอายาโตลาอาลีอาซิสตานีแห่งนิกายชีอะห์วัย 90 ปีด้วยนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นช่วงสรุปข่าวรอบโลกนะครับ ช่วงต่อไปอยากจะให้ความสำคัญนิดนึงนะครับกับเรื่องมาตรการที่หลายประเทศนั้นกดดัน เมียนมานะครับ หลายคนบอกว่าใช้มาตรการทั้งไม้แข็งแล้วก็ไม้อ่อนนะฮะไม้แข็งนี่รวมถึงเรื่องการยึดทรัพย์ด้วยนะครับอยากจะคุยกับคุณนพรัตน์นะครับว่าทางสหรัฐนั้นใช้นโยบายในลักษณะนี้กับ
อืม
ทหารเมียนมาอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็คือทางรัฐบาลทหารเมียนมา พยายามจะเคลื่อนย้ายเงินฝากของตนมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ออกจากธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กหลังจากยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์แต่ว่ากระบวนการต่างๆในสหรัฐสกัดการ กระทำอย่างนั้นไว้ได้ซึ่งรายงานรอยเตอร์สอ้างจากแหล่งข่าวนะครับว่าความพยายามถอนเงินของ กองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 4 กุมภาพันธ์คือ 3 วันหลังจากการก่อรัฐประหารแต่ว่าถูกระบบป้องกันขั้นต้นของธนาคารกลางสหรัฐนิวยอร์กเนี่ยสกัดเอาไว้ และไม่นานต่อมาเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐทำการถ่วงเวลาไว้จนกระทั่งประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ในการระงับธุรกรรมโดยไม่มีกำหนดซึ่งรายงานเกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลเมียนมานี้ไม่ได้เป็นข่าวจนกระทั่งกองทัพเมียนมา แต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่ หลังจากก่อนหน้านี้สั่งคุมขังเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางธนาคารกลางบางคนซึ่งเขาคิดว่าเป็นอยู่ในพวกกลุ่มหัวปฏิรูป แล้วก็เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับนางองซานซูจีไป พอมีการแต่งตั้งปุ๊บมันก็ไปเข้าล็อกกับ ระบบที่เขาป้องกันเอาไว้ ซึ่งรายละเอียดก็คือน่าสนใจมากเขาบอกว่าแม้ว่าทางโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาจะไม่ให้ข้อมูลหรือว่าความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ธนาคารกลางของเมียนมาก็ไม่ตอบ แต่ว่ามีการลงมาดูรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเมียนมาถูกจับอยู่ใน list ของ เขาเรียกว่าเป็น ชื่อจะแบบค่อนข้างไม่ค่อยคุ้นนะฮะ รายชื่อสีเทาของ Financial Action Task Force เขาบอกเป็นองค์การระหว่างประเทศ ดูแลป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เนื่องจากว่าเมียนมาในปีแล้วมีความ เคลื่อนไหวทำให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดการฟอกเงินจากกลุ่มขบวนค้ายาเสพติด ทีนี้ ธนาคารกลางสหรัฐสถานนิวยอร์กสกัดการถอนเงินชั้นต้นไว้ได้ถ่วงเวลาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐมาทำการระงับทุกอย่างอย่างเป็นทางการทำให้ไม่สามารถถอนเงินได้ ซึ่ง เงินก้อนนี้นี่ก็เป็นเงินที่ทางทหารเมียนมาเขาคาดกันว่าพยายามจะถอนออกมาเพื่อจำกัดผลกระทบของมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจที่หลายประเทศออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าทางยุโรปสหภาพยุโรปเองหรือว่าทางอังกฤษแล้วก็แคนาดาด้วย อย่างที่เราติดตามมาตลอดว่าสถานการณ์ในเมียนมายังน่ากังวลอยู่การประท้วงต่อต้านรัฐประหารยังดำเนินอยู่จนถึงเมื่อวานทางองค์การสหประชาชาติก็ประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 54 ราย มีผู้ถูกจับกุมไปแล้วไม่ต่ำกว่า 1,700 รายในนั้นก็มีผู้สื่อข่าวประมาณ 29 รายอยู่ด้วย ซึ่งการที่ทางสหรัฐสามารถสกัดการ ถอนเงินก้อนนี้ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูว่าจะช่วยให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปทางไหนหรือไม่ เพราะว่าทางประธานาธิบดีไบเดนประกาศว่า จะ ตอนนี้ทางธนาคารกลางสหรัฐของนิวยอร์กมีสิทธิ์ดำเนินการใดก็ได้ ในกรณีที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิด การยกย้ายเงินกับประเทศเจ้าของบัญชีที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับ
ครับเอาละครับไปที่อังกฤษกันบ้างคุณนิติการมีเรื่องราวจริงไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้อังกฤษหรอกแต่ว่าเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษนะฮะ เพราะเมแกนเนี่ยเตรียมที่จะสัมภาษณ์เปิดใจกับราชินีทอล์กโชว์โอปราห์วินฟรีใช่ไหมครับ เป็นอย่างไรบ้างเห็นว่าโอปราพร้อมเมแกนพร้อมผู้ชมพร้อมหรือยังครับ
ค่ะก็ ตอนนี้คิดว่าหลายๆคนก็เตรียมแล้วนะคะว่าเอ๊ะออกอากาศวันไหนกันนะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์พิเศษครั้งแรกค่ะที่ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมนะคะทางสถานีโทรทัศน์ CBS ของสหรัฐนะคะเมื่อเมแกนมาร์เคิลดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์เนี่ยเปิดเผยบอกว่าจะเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตในราชวงศ์อังกฤษกับ พิธีกรดังของสหรัฐค่ะโอปราห์วินฟรีซึ่งเธอยืนยันนะคะว่าเธอมีอิสระที่จะพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเธอเพราะว่าเธอและเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยจะไม่กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไป เรื่องนี้เนี่ยก็คือความเคลื่อนไหวตลอดทั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเดือน มีนาคมเนี่ยจะย้อนไทม์ไลน์สักนิดนึงนี่ก็เป็นเวลาเกือบจะ1ปีแล้วนะคะที่ทั้งดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์เนี่ยประกาศว่าจะลดบทบาทในฐานะสมาชิกราชวงศ์ออกไปนะคะแล้วเขาก็ให้กรอบเวลาก็คือทางราชสำนักของอังกฤษเนี่ยเขาก็ให้เวลาประมาณ1ปีให้พิจารณาว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะออกจากฐานะสมาชิกราชวงศ์ออกไปเลยซึ่งในเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะทางเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนก็ประกาศยุติบทบาทในฐานะสมาชิกราชวงศ์วินเซอร์อย่างแน่นอนแล้วและหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มเปิดศึกกับพระราชวังบักกิงแฮมแทบจะทันทีอันนี้เป็นรายงานจากทางรอยเตอร์เลยนะคะโดยเมแกนเป็นอดีตนักแสดงสาวอเมริกันค่ะก็ได้กล่าวกับพิธีกรหญิงชื่อดังโอปราห์วินฟรีในการสัมภาษณ์พิเศษครั้งแรกที่จะออกอากาศวันอาทิตย์นี้นะคะเธอบอกว่าเธอพร้อมจะพูดทุกอย่างเลยจากเดิมที่เธอและพระสวามีเนี่ยไม่เคยได้รับอิสระใดๆให้เลือกสิ่งต่างๆได้เองนะคะนี่เป็นคำพูดของเธอแต่เธอบอกว่าณวันนี้ค่ะเธอพร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองแล้วนะคะนี่ก็เป็นความเข้มข้นนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้นี่แค่เกริ่นๆเท่านั้นเองทีนี้ย้อนกลับไปเจ้าชายแฮร์รี่ทรงอภิเษกสมรสกับเมแกนมาร์เคิลนะคะนักแสดงสาวชาวอเมริกันเมื่อปี 2018 และทั้งสองก็กลายเป็นคนดังระดับโลกเพราะว่าพลังข้างนึงก็คือเป็นพลังแห่งราชวงศ์อังกฤษแล้วก็มาผนวกกับความดังของคนดังในฮอลลีวูดแบบอเมริกันนะคะและต่อมาทั้งสองก็ประกาศยุติบทบาทราชวงศ์อย่างที่ฉันเล่าไปโดยอ้างเหตุผลว่าไม่สามารถรับมือกับการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวซึ่งใช้คำว่าสุดจะทนแล้วและทัศนคติเหยียดเชื้อชาติของสื่ออังกฤษนั่นก็เป็นมุมมองของทั้งสองท่านนะคะและเมแกนก็ออกมากล่าวภายหลังจาก พ้นจากสมาชิกราชวงศ์อังกฤษไปว่าเธอนั้นไม่ได้รับการปกป้องจากราชวงศ์เลยนะคะการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะถูกจับตามองจากทั้งสื่อมวลชนแล้วก็มวลมหาประชาชนอย่างเราๆอย่างมากนะคะจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะโอปราเคยไปสัมภาษณ์เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาก่อนแล้วเมื่อช่วงต้นปี 2018 นะคะและในการสัมภาษณ์ครั้งนั้นค่ะเมแกนได้เปิดเผยว่า พระราชวังบักกิงแฮมยอมรับนะคะว่าได้เคยให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับตัวเธอและพระสวามีมาโดยตลอดในขณะที่การโปรโมทจังหวะการโปรโมทการสัมภาษณ์สุดพิเศษครั้งล่าสุดนี้เนี่ยนะคะมาในช่วงเวลาที่เจ้าชายฟิลิปค่ะพระอัยกาของเจ้าชายแฮร์รี่ประทับอยู่ในโรงพยาบาลหลังจากประชวรหนักด้วยนะคะก่อนการสัมภาษณ์จะออกอากาศสู่สาธารณชนในวันอาทิตย์นี้ค่ะมีแรงเคลื่อนไหวมาจากพระราชวังบักกิงแฮมด้วยนะคะโดยมีการออกแถลงการณ์ค่ะว่าได้เริ่มต้นการสอบสวนในกรณีที่มีการกล่าวหาค่ะว่าดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ผู้นี้รังแกอดีตข้าราชบริพารหลายคนนะคะระหว่างที่ใช้ชีวิตในฐานะสมาชิกราชวงศ์ของอังกฤษซึ่งแน่นอนในเรื่องนี้เมแกนก็จะพูดถึงในประเด็นดังกล่าวนี้ในการสัมภาษณ์ที่จะออกอากาศในสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์นี้ด้วย ในประเด็นทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องนี้ริชาร์ด ฟิตซ์วิลเลียมผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อังกฤษค่ะก็ออกมาเปิดเผยในประเด็นนี้นะคะเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าภาวะการเช่นนี้ค่ะถือว่าเป็นพิษภัยต่อราชวงศ์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปในอนาคตแล้วก็แน่นอนว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ
ครับจาก ชีวิตดั่งเทพนิยายนะครับมาสู่ชีวิตบ้านๆอย่างเรานะครับ คุณวรังคณาก็อยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ต้องนั่งกระสับกระส่ายอยู่เขาบอกว่า โควิด-19 เนี่ยไม่ใช่แต่เรานะที่น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าขยับร่างกายน้อยลง น้องหมาน้องแมวก็เช่นกันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ คนที่สังเกตว่าตอนนี้รอบเอวตัวเองเริ่มใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะคะ ช่วยหันไปดูน้องหมาน้องแมวนิดนึงว่าเอ๊ะของเขาก็ใหญ่ตามเราหรือเปล่า เพราะว่า เรื่องภาวะการน้ำหนักตัวเพิ่มในช่วงโควิด-19 เนี่ยนะคะ มันได้ลามไปถึงสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเกิดจากการที่ทางโรงพยาบาลสัตว์ในสหรัฐนะคะ ได้มีการเก็บข้อมูลนะคะ ของสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาแมวที่มารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะอย่างรายงานของ ABC News เองก็อ้างรายงานของโรงพยาบาลสัตว์กว่า 90 แห่งใน 26 รัฐทั่วอเมริกานะคะ ที่พบว่าในปีที่ผ่านมานั้น ทั้งแมวและหมามากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยนะคะ มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานนะคะ ส่วนรายงานของ The Wall Street Journal ก็รายงานคล้ายๆกันค่ะว่าการสำรวจของเครือข่ายโรงพยาบาลสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะคะ พบว่าระหว่างเดือนมีนาคมถึงตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีสุนัขที่น้ำหนักตัวเกินมาตรฐานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง 2.3% นะคะ อาจจะดูว่าเป็นตัวเลขนิดเดียวนะคะ 2.3% แต่เขาบอกว่า 2.3% ของ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่สูงที่สุดในรอบทศวรรษ 1 ทศวรรษที่ผ่านมาเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสจริงจังทีเดียวนะคะ ซึ่งทั้งสองรายงานนี้นะคะ ก็ รายงานตรงกันนะคะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยคือมาจากพฤติกรรมของเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะความเครียดแล้วก็การขาดหรือการลดลงของกิจกรรมสำหรับน้องหมาน้องแมวทั้งหลายในชีวิตประจำวันด้วยนะคะซึ่งอย่างเราเองใช้เวลาในบ้านเยอะใช่ไหมคะบางคนเนี่ยก็หันมาทำอาหารกินเองนะคะอบขนมนะคะแล้วพอมีเศษอาหารเหลือเนี่ยค่ะก็เอาให้สัตว์เลี้ยงกินนะคะซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้เฉลียวใจว่าเอ๊ะจริงๆเศษอาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้กินวันละครั้งคงไม่เป็นไรแต่ว่าเศษอาหารเหล่านี้ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นอาหารที่มีไขมันสูงหรือเปล่านะคะถ้ามีไขมันสูงให้กินทุกวันเนี่ยก็นำไปสู่ภาวะน้ำหนักเกินมาตรฐานได้นะคะหรือว่าบางสุนัขบางตัวนะคะจากการรายงานข่าวก็คือว่ามีพฤติกรรมที่เรียกร้องหรือขอของกินเล่นมากขึ้นนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อคนอยู่แต่ในบ้านนะคะหลายคนก็มักจะเดินเข้าเดินออกห้องครัวเป็นว่าเล่นนะคะหาขนมหาอะไรกินน้องหมาเห็นก็สบโอกาสนะคะขอกินด้วยนะคะก็เลยน้ำหนักขึ้นนะคะในขณะที่แมวนั้นนะคะถึงแม้ว่าออกจะรำคาญนะคะที่มนุษย์อยู่บ้านมากขึ้นตามประสาแมวนะคะแต่แมวบางตัวก็พัฒนานิสัยการกินใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นหันมาชอบกินอาหารขยะเช่นไก่ทอดนะคะที่คนสั่งมากินที่บ้าน บางเจ้าของบางคนก็บอกว่าพอกินไก่ทอดเสร็จเนี่ยแมวก็ไปแทะกระดูกไก่กินของทอดพวกนี้ก็มีนะคะหรือว่าแม้แต่เจ้าของเองนะคะพออยู่กับบ้านนานๆเนี่ยก็เกิดภาวะเครียดนะคะพอเครียดแล้วก็เกิดภาวะ กินเพราะเครียดนะคะหรือว่า stress eat นั่นเองซึ่งสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยค่ะเขาก็จะเซนส์ได้นะคะว่าเจ้าของเครียดเขาก็กินเพราะเครียดตามเจ้าของด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้สัตวแพทย์ก็มีคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะช่วยสัตว์เลี้ยงลดน้ำหนักก็คือว่า ต้องตกลงกับคนในบ้านก่อนนะคะว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องลดน้ำหนักหมาแมวนะคะแล้วก็ต้องตกลงกันให้ได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะให้อาหารหมาแมวแค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นนะคะส่วนปริมาณขนมนะคะก็ต้องเดินทางสายกลางขนมหรือ treats นะคะคือจะให้ได้ไม่ควรจะเกิน 10% ของปริมาณแคลอรี่ที่สัตว์เลี้ยงของเราต้องการในแต่ละวันนะคะนอกจากนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการนำเศษอาหารให้สัตว์เลี้ยงกินวันละนิดวันละหน่อยด้วยเพราะว่ากินเยอะๆก็จะอ้วนขึ้นแล้วส่วนเรื่องนี้นะคะคำแนะนำสำหรับน้องหมาน้องแมวนี้ถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเอวคับๆขึ้นแล้วนะคะก็อาจจะนำคำแนะนำเดียวกันนี้ไปใช้ได้ด้วยก็ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณวรางคณาครับนี่ผมตั้งแต่อยู่บ้านก็เรียกว่าได้แต่ใส่กางเกงยางยืดนะครับ เพราะว่าพยายามปฏิเสธความจริงอยู่ครับ เอาละครับ วันนี้พวกเรา4คนต้องลาไปก่อนนะครับ รายการสุดสัปดาห์กับ VOA จะมาพบกันใหม่ในสุดสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ